มึงมาหมูม้วนราเมงสุดแพงแบบประหยัดงบ
สูตรนุ่มละลายในปาก
กูชอบกินหมูม้วนในราเมงมากแต่เวลาไปกินทีไรเส้นกับน้ำนี่สาดมาล้นชามแต่อีชาชูหรือหมูม้วนให้มา2-3แผ่นและชาชูของร้านดังบางร้านมึงกล้าสาบานต่อพระพรหมสาขาสี่แยกเอราวัณไหมว่ามันคือชาชูหรือกระดาษซับมันและพอจะสั่งอีชาชูเป็นท็อปปิ้งเพิ่มแค่3-4ชิ้นแบงค์แดงก็สลายเป็นเถ้าธุลีแล้วพอจะตักเข้าปากแต่ละทีก็ต้องฝืนใจเจียดตัดแบ่งอีชาชูทีละ2เซนเส้นรัศมีวงกลมแล้วอีหมูม้วนกระดาษซับมันมันมีอะไรดีมึงก็มีรากเหง้ามาจากอีหมูสามชั้นนี่แหละมึงแพงตรงไหนวะและจะทำทั้งทีกูก็บินไปแฮปสูตรจากคุณลุงวาซาบิเป็นที่เรียบร้อยแล้วสูตรดูง่ายมากนางบอกให้ใช้หมูสามชั้นแผ่น700กรัมแล้วมึงดูความคมของมีดกูแล้วประเด็นคือผ่านมาตรฐานความทื่อระดับสากลแบบนี้ยกบ้าน
เอาชิบหายแล้วหั่นเพลิน
น้อยกว่า700กรัมหน่อยไม่เป็นไรหรอกมั้งนางบอกจับม้วนบีบอัดให้แน่นแล้วก็ใช้เชือกมัดฝั่งนึง
แล้วก็หมุนพันม้วนให้เส้นห่างกัน1เส้นอย่างสวยงาม
เฮ้ยมันยากเหมือนกัน
มึงอยู่นิ่งๆโอ้ยช่างแม่งมันพันแม่ง
เดี๋ยวตอนหั่นออกมาก็ไม่มีใครรู้หรอก
เฮ้ยทำไมกูพันออกมาเหมือนขาหน้าคากี่ข้าวขาหมูตอกซุงเลยวะ
แล้วนางก็ให้จับเอาไปจี่น้ำมันไฟกลางค่อนไปทางแรง
เฮ้ยกูไม่กล้าจี่นานว่ะ
เอาประมาณนี้ก็พอละมั้งในหม้อใส่น้ำ2ถ้วยซีอิ๊วญี่ปุ่นครึ่งถ้วยมิรินใส่1/4ถ้วยมิรินแบบเสินเจิ้นที่เคยทำเดี๋ยวแปะสูตรไปให้สาเกไม่มีก็ใส่น้ำเปล่าแทนไปใส่1/4ถ้วยน้ำตาลทรายขาว4ช้อนโต๊ะขิงหั่นเป็นแผ่น25กรัมต้นหอมหั่นครึ่งประมาณ4ต้นใช้ไฟกลางต้มจนเดือดแล้วก็ใส่อีคากิ
เอ้ยไม่ใช่ใส่อีชาชูลงไป
แล้วก็ปิดฟอยล์1กลุ่มกูเห็นนางมีรูตรงกลางด้วยไม่รู้นางตั้งใจหรือทำพังเอาเป็นว่ามีรูกูก็มีรูด้วยเนี่ยแหละปิดฝาแล้วก็บ่มน้อง10นาทีหลังจากนี้นางให้ปรับลดเป็นไฟอ่อนสุดต้มไปอีก2ชั่วโมงแล้วก็จับพลิกบนล่างทุก15นาทีทุก15นาทีกูเป็นผีสิงเสาน้ำมันห้องครัวพอดี
เอาพลิกทุกครึ่งชั่วโมงก็พอแล้ว
เอาล่ะพลิกครั้งที่1แล้วก็พลิกครั้งที่2
เฮ้ยนี่มันเข้าฤดูแล้งแล้วเหรอวะ
เฮ้ยทำไมน้ำหายไปขนาดนี้วะ
อีคุณลุงวาซาบิแกงกูปะเนี่ย
เติมน้ำไปอีก2ถ้วยละกัน
หรือพลังก๊าซหุงต้มประเทศของเรามัน speed turbo กว่าวะ
โอ้ยจะเป็นไงบ้างวันนี้
อีคากิราเมงของกูมึงจะพังไม่ได้นะ
ขอเชิญปังโคศก
นมเปรี้ยว All Season นมเปรี้ยวพร้อมดูดดีไซน์นำสมัย taste วัยรุ่นปี 2023 สูตร light ไม่ใส่น้ำตาลทรายให้ผลเลือดสะเทือนอารมณ์แค่เปิดจุกและสูตรให้เต็มปอดก็พร้อมม้วนซื่นกับนมเปรี้ยวรสอร่อยบันเทิงช่องปากพร้อมสูตรได้แล้วทั้ง4รสชาตินัวๆนมเปรี้ยวพร้อมดูด All Season
เอาล่ะครบเวลาปลดล็อกเส้นตาสั่งนางบอกรอให้เย็นแล้วก็หั่นกูจะมาตกมาตายเพราะอีมีดคมนิ้วหลุดของกูนี่แหละตักเสิร์ฟพร้อมบะหมี่โซเดียมรสราเมง
เสร็จแล้วจ้าเฮ้ยมึงดูชาชูกระดาษซับมันของกู
มึงดูความเด้ง
มึงดูความเนื้อหลุด
ไหนชิมเซ
โอ้ยมึงเนื้อนุ่มละมุนมาก
อีส่วนไขมันพอลิ้นแตกก็ละลายเคลือบเพดานเลย
มึงและอีตัวเนื้อมันไม่แห้งแบบในร้านราเมงเลยอะ
ความฉ่ำเบอร์10สยามประเทศแล้วรสที่เคลือบคอลลาเจนด้านนอกคือกลมกล่อมมากเอาล่ะจะไปเปิดร้านราเมงข้างร้านขนมโตเกียวละ